สวัสดีครับนะครับ นะครับก่อนอื่นนะครับมื้อนี้นะครับผมก็ ต้องขอสวัสดี นะครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งเฮานะครับสู่กูสู่คน นะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกนะครับที่ติดตามทางเพจ นะครับคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับหรือว่าสิเป็นนะครับพี่น้องที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียว นะครับจากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้ก็พบพ่อพี่พบพ่อน้องเฮา นะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเช่นเคย นะครับสินค้ามือสองอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้ง นะครับอ่า ของประจำวันที่หกนะครับมีนาคม นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกับช่วงเวลาประมาณ แปดโมงนะครับตรงพุ่นดิ <laughs> นะครับ ก่อนอื่นเลยพี่น้องนะครับผมต้องขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อนะครับเสียงบรรยายอาจสิบ่ชัดเจน นะครับบ่สบาย สองสาม มือแล้วนะครับสินค้าที่ค้างจัดส่งพี่น้องเฮานะครับมื้อนี้นะครับผมร้านเปิดทำการเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้เด้ออาจารย์เด้อ นะครับ มื้อนี้นะครับผมนะครับอ่าเรื่องราวของ อ่าโน้ตบุ๊กนะครับพร้อมโปรเจกต์โซน่าคาราโอเกะ นะครับวันนี้นะครับเรามีเข้ามาแล้วอีกหนึ่งเครื่อง นะครับสวยๆนะครับผมเป็นสเปคเท่ากันเลยนะครับ Acer Core ไอ สาม แรม สี่นะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผู้ใดที่ ยังบ่ทันได้มีนะครับโน้ตบุ๊กสวยๆนะครับเศร้าดีๆเศร้ากองแน่นๆนะครับพี่น้องครับมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วเด้อ นะครับนี่ครับสวยๆเลยเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนนะครับรอบๆนะครับแบตเตอรี่เก็บไฟ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับอ่า นี่ครับ สวยมากเลยนะครับใครดูคลิปนี้แล้วนะครับสนใจ นะครับติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับการใช้งานเบื้องต้น นะครับเฮามี นะครับให้พี่น้องอยู่หน้าจอ นะครับเบิ่งนิ้วมือผมได้นี่ครับการเปิดใช้งานโปรแกรมคาราโอเกะ นะครับนี่ครับ แต่ว่านะครับทุกคลิปผมก็สินะครับทดสอบให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งคือเก่า นะครับเพื่อพี่น้องเฮาสมาชิกใหม่ที่ เข้ามานะครับยังบ่ฮู้การใช้งานนะครับของโปรแกรมนะครับ โซน่าคาราโอเกะนะครับเสียงดีมากพี่น้องครับพี่น้องหลายคนได้ไปแล้วถึกอกถึกใจ นะครับบางคนก็ว่านะครับเคยใส่แต่ ในรูปแบบเก่าๆนะครับในรูปแบบเก่าๆนะครับก็น้ำเสียงอาจสิบ่ถึกอกถึกใจปานใดนะครับ มาทดสอบ เบิ่งตัวนี้แล้วถึกอกถึกใจนะครับก็ขอบคุณนะครับพี่น้องสมาชิกทุกทุกท่าน นะครับที่ อุดหนุนสินค้าจากทางร้านน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับฝากไว้ในกันแล้วกันเด้อนะครับอ่ะนะครับก่อนที่สิเฮามาทดสอบนะครับในส่วนของโปรแกรมคาราโอเกะนะครับโซน่า นะครับเฮามาเบิ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับสินค้าของมือนี้นะครับสิเป็นนะครับในส่วนของ Power Amp มือสองนะครับ เว้าหลายเว้าหลายก็สิเป็นรู้สึกไม่เมื่อยได้บัดนี้ สงสัยขาดการถอนพี่น้อง <laughs> นะครับ นี่ครับผม Power Amp นะครับเป็น Power Amp จากค่าย Royal นะครับซึ่งก็ถือว่านะครับผมเป็นอีกหนึ่งค่ายที่ขายดีนะครับขายดีนะครับในเรื่องของความทนทานในเรื่องของน้ำเสียง นะครับที่เป็นมาตรฐานนะครับ Royal รุ่นนี้เป็น Royal เอส เจ็ดร้อย ไฟเฉียงรุ่นใหม่ นะครับสภาพก็นะครับพองามนะครับการใช้งานปกตินะครับฝาหลังนี่นะครับเก็บสีให้อย่างสวยเลยพี่น้องนะครับปกติฝาเดิมกับพ่อเบิงอยู่ นะครับแต่ก็เลยว่าอ่ะขันสีมันงามเราก็เฮ็ดโหลด <laughs> นะครับจัดทำการเก็บสีให้ใหม่เรียบร้อยนะครับการใช้งานปกติดี นะครับนี่เลยนะครับด้านหลังนะครับผมภาคสัญญาณ Input นะครับก็เป็นในส่วนของแจ็คโฟน นะครับผม เอ็กซ์ แอล อาร์ ไม่มีนะครับแต่ในส่วนของอสายลำโพงนี่นะครับสิมีทั้งดำแดงและก็สเปคคอนนะครับให้ครบเลย นะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามได้ นะครับตัวนี้สามารถขับสิบห้านิ้วข้างละ สองถึงสาม ดอกได้นะครับสิบแปดนิ้วข้างละ หนึ่งถึงสอง ดอกนะครับตามกำลังวัตต์ของดอกลำโพงเด้อ นะครับพี่น้องครับวัดหลายเฮากับขับหน่อยนะครับวัดหน่อยนะครับเฮากับขับหลาย นะครับเลือกการใส่งานได้นะครับเปิดไปพร้อมฟังเสียงไปน้ำนะครับเสียงเครื่องเสียงเขาอิ่มบอ นะครับผมพอดำพอดีบอนะครับบ่อยากแนะนำให้พี่น้องเฮานะครับเล่นจนเกินนะครับกำลังวัตต์ของ Power Amp นะครับที่ทำให้ Power Amp เฮานั้นนะครับการใส่งานนี่นะครับประสิทธิภาพของเสียงก็จะลดลง นะครับ อ่า นะครับการความคงทนทนทานนะครับก็สิลดลงคือกัน นะครับพี่น้องครับสเปคซัมนี่ราคาซัมนี่ก็บ่อยากให้พี่น้องเฮาได้เอาไปขับที่มันหลายเกินไปนะครับเล่นตามที่เฮาแนะนำเนาะสิบห้านิ้วสิบสองนิ้ว สองถึงสาม ดอกเล่นได้สบายๆนะครับสิบแปดนิ้ววัตต์เยอะๆนะครับก็ข้างละหนึ่งดอกนะครับสิบแปดนิ้ววัตต์น้อยลงมาโครงปั๊มก็ข้างละสองดอกเล่นได้นะครับบ่ว่าจะเป็นเปิดในบ้านรับงานกลางแจ้งนะครับได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวราคานะครับผมจะมาแจ้งนะครับท้ายคลิปวิดีโอนะครับวันนี้นะครับเราจะมาทดสอบนะครับ Extreme คาราโอเกะนะครับให้พี่น้องเข้าได้ รับชมกันนะครับพี่น้องหลายคนกะซื้อไปก็หูจักแล้วนะครับพี่น้องเฮาที่เขามาใหม่ฮัตหูจักกะนะครับบ่เป็นหยังครับเฮาเฮาทดลองให้พี่น้องเบิ่ง นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ N Sound นะครับผม N Sound ตัวดำๆไปนะพี่น้องเด้อ N Sound double click ขึ้นมาเลยนะครับรอนะครับทุกอย่างนะครับให้มันเครื่องดนตรีตรงนี้ให้มันขึ้นโชว์เบิดก่อนนะครับ ขึ้นโชว์หมดเรียบร้อยนะครับบัดที่นี่เท่ากับว่าเปิดโปรแกรมไอโปรแกรม Extreme Karaoke นะครับซึ่งอยู่ข้างๆกันเด้อ นะครับเปิดเลยปั๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะครับนั่นแสดงว่าโปรแกรมคาราโอเกะของท่านพร้อมที่จะใช้งานเรียบร้อย นะครับถ้าเปิดโปรแกรม Xteam ขึ้นมาโปรแกรมเดียว นะครับ เสียงจะไม่ออก นะครับเสียงจะไม่ออกนะครับแต่พิมพ์อะไรขึ้นหมดแต่เสียงจะไม่ออกนะครับหลังจากนั้นนะครับผม พิมพ์ได้เลยนะครับว่าจะเอาเพลงอีหยัง นะครับ ว่าจะเอาเพลงอีหยังพิมพ์ได้เลยนะครับ หาเพลงที่บ่มีลิขสิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะนะครับ <laughs> นะครับ อยากใครดีนะครับพี่น้องครับเลื่อนเมาส์เด้อนะครับเลื่อนเมาส์ขึ้นมาข้างบนนะครับสิเป็นแถบคือจังคีย์บอร์ดแบบนี้นะครับแล้วก็ไปกดปิดเมโลดี้นะครับตรงลำโพงนี่เด้อ นะครับปั๊บกากบาทออกนะครับนะนะครับพร้อมแล้วนะครับที่จะเล่นแบบนี้ก็คือพร้อมแล้ว นะครับ อ่า เปิดเครื่องเลยนะครับวันนี้นะครับทดสอบ เอส เจ็ดร้อย ไปด้วยเลยนะครับ เสียงสะแด่นะครับเสียงชุดกลองนะครับเสียงดีมากนะครับ ส่วนการใช้งาน เอส เจ็ดร้อย นะครับปกติดีทั้งสอง channel นะครับ channel หนึ่งก็ไม่มีข้อแคกนะครับ channel สองนะครับก็ไม่มีข้อแคกนะครับ นะครับเอาซาวพอสังเขปแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับโอ้นะครับซาวดีไหลนะครับเพราะว่าสิเป็นในชุดของชุดกลองนะครับทอมหนึ่งทอมสอง snare กระเดื่อง นะครับผมมาครบเลยนะครับเหมือนอิงดนตรีสดเลยนะครับพี่น้องครับหลายคนถามมาว่านะครับผมสามารถพ่วงต่อจอได้ไหมนะครับมีนะครับสามารถพ่วงต่อจอได้เลยนะครับสามารถพ่วงสายแลนได้เลยนะครับพ่วงจอสองก็ได้นะครับพี่น้องครับแถม นะครับก็ ยังสามารถนะครับผมใส่นะครับงานเบื้องต้นในส่วนของ นะครับว่าสิเป็นพิมพ์งานนะครับออกบงออกแบบเอียงต่างๆนะครับผมเฮาลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นโปรแกรมพื้นฐานให้พี่น้องไปใส่การใส่งานได้เลย นะครับอันนี้ผมใส่งานบ่ได้เสียบสายชาร์จได้พี่น้องนะครับตัวนี้เปิดแล้วประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะครับก็ถือว่าแบตยังดีอยู่ นะครับอ่ะใครที่สนใจนะครับยังเป็นราคาเดิมนะครับ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับรวมจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก Acer สวยๆพร้อมโปรเจกต์โซน่าคาราโอเกะแบบนี้นะครับพี่น้องเห็นคลิปนี้แล้วอย่าซ่า นะครับตัดสินใจซ่ามันสิบ่ทันเพิ่นนะครับเดี๋ยวสงกรานต์จะบ่ได้ใส่พี่น้องครับอ่ะโอเค นะครับในส่วนของ Royal เอส เจ็ดร้อย นะครับวันนี้นะครับเราขายในราคา ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับตัวนี้ เป็นสินค้ามือสองนะครับสภาพก็ถือว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเก็บสีให้ใหม่เรียบร้อยสวยๆนะครับตัวนี้ขออนุญาตนะครับไม่มีปลายทางนะครับใครพร้อมใครมั่นใจที่ จะรับสินค้า นะครับผม ในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทผมรวมจัดส่งให้ทั่วไทยเลยนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับถูกสุดๆเลย นะครับได้ power amp มาตรฐานคุณภาพดีนะครับไปใช้งานกันเลยเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมือใหม่พี่น้องมืออาชีพนะครับตัวนี้ใช้กันเยอะนะครับอ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องในไลน์กันแล้วกันเด้อนะครับต้องขออภัยนะครับในซุ้มเสียงที่ แหบแห้ง <laughs> งานล่ำหลายพี่น้องครับล่ำขอเขา <laughs> นะครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับมุมขวามือนะครับมีสินค้าใหม่ๆมานะครับเฮาจะได้อัปเดตให้พี่ให้น้องเฮานะครับได้รับชมกันนะครับผู้ใดกดกระดิ่งไว้นะครับมันก็สิเด้งขึ้นอยู่มือถือเลยนะครับก็สามารถเปิดเบิ่งได้ก่อนผู้ใดเลยพี่น้องนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับโน้ตบุ๊ก ห้าพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับส่วนการรับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมก็ยังรับซื้อเหมือนเดิมเช่นเคย นะครับผู้ใดมีนะครับเครื่องเสียงที่ยกเลิกกิจการแล้วเลิกเล่นแล้วนะครับติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับตามนี้เลยพี่น้องครับ ตามนี้เลยนะครับหลายท่านก็ยังบ่สบายอกสบายใจ นะครับผมครับบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องครับเอาให้สบายใจก่อนนะครับค่อยสั่งซื้อนะครับคลิปนี้จากลากันไปครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสบายดีสุขุสุขคนครับพี่น้องสวัสดีครับ